รักษาคนอื่นให้หายจากความผิดปกติ แต่ลืมรักษาให้ตัวเองเนี่ยกลับมาเป็นคนปกติ คือเราติดกระแสของการแสดงความเห็น จนลืมไปว่าเฮ้ยไอ้เรื่องความเห็นของตัวเราเองก็เป็นเรื่องสำคัญนะในการที่เราต้องกลับมาแก้ไขการกระทำของตัวเอง เราเห็นไหมว่าสังคมในทุกวันเนี่ยเน้นการแก้ไขชาวบ้าน มากกว่าการจะกลับมาแก้ไขตัวเราเอง ทุกวันนี้เราลองถามตัวเราเองสิว่าเราเป็นแบบนี้กันอยู่หรือเปล่า เราเริ่มเข้าพยายามจะแก้ไขว่าคนนั้นต้องเป็นแบบนี้คนนี้ต้องเป็นแบบนั้น แต่เราไม่เคยกลับมาแก้ไขตัวเองว่าทำไมเราไม่เป็นแบบนี้ทำไมเราต้องเป็นแบบนั้น เราเคยกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเมื่อหรือยังนอกจากที่เราจะไปเปลี่ยนแปลงคนอื่น เพราะหน้าที่เราในปัจจุบันคือเราต้องกลับมาพิจารณาวินิจฉัย ตัวเราเองว่าเฮ้ยการที่เราจะวิพากษ์วิจารณ์ใครสักคนหนึ่งตัวเราเองดีพร้อมดีพอแล้วหรือยัง การที่เราจะวิพากษ์วิจารณ์หรือแสดงความเห็นต่อใครสักคนหนึ่งคนคนนั้นเขาผิดจริงหรือไม่ผิดจริง แต่ละอย่างที่เราเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเราลืมไปว่าคนทุกคนเนี่ยเขามีเจตนาของตัวเองเป็นที่ตั้ง เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมนั่นคือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าต้องอาศัยเจตนาเป็นตัวชี้วัดผลของกรรมหรือการกระทำของตัวเรากันเองทุกคน บางทีเรากำลังเตือนเขาอะ เตือนลูกเราอะเฮ้ยอย่าทำแบบนี้นะเฮ้ยอย่าทำแบบนั้นนะลูกเราจะบอกว่าอะไรทำไมแม่ต้องดุขนาดนี้ทำไมพ่อต้องว่าขนาดนี้แต่คำถามคือเรามีเจตนาในการทำลายลูกเราไหมไม่มีแต่ลูกเราเถียงเราเพราะอะไรเพราะเขาไม่รู้เจตนาเราถูกต้องป่ะ เขาไม่รู้ว่าเจตนาเราดีหรือไม่ดีเขาเลยพยายามเถียงเราพยายามโต้แย้งกับเราไม่จริงไม่ใช่เพราะเขาคิดว่าเจตนาเราคือทำไมพ่อแม่ต้องขวางทำไมพ่อแม่ต้องห้ามเพราะอะไร เพราะว่าเราเจตนาหวังดีกับเขาถูกต้องไหมแต่เขาไม่เข้าใจ ทีนี้เราก็เลยทำไมเราไม่เอาไอ้บริบทที่เป็นแบบเดียวกันแบบเนี้ยไปเข้าใจในสังคมบ้าง ว่าเฮ้ยสังคมในโลกปัจจุบันเราในทุกๆวันเนี่ย มันเกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันเพราะเราไม่ได้เข้าใจเจตนาของเขา ว่าเจตนาของเขาเนี่ยสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยเขาต้องการทำเพื่อเจตนาอะไร อย่างบางคนเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่ในสังคมเขาเจตนาดีต่อสังคม แต่ไม่เห็นด้วยกับเราไงเราไม่เห็นด้วยกับเขาอะพูดง่ายๆเขาเจตนาอย่างหนึ่งแต่เรามีเจตนาอย่างหนึ่งเราเห็นกับเขาเขาพูดแบบนี้เขาทำแบบนั้นเขาเป็นแบบนี้แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันไม่เป็นไปตามความพอใจของเราอะเรารู้สึกว่าความเห็นของเราก็อย่างหนึ่งไอ้สิ่งที่เขาพูดมันก็อย่างหนึ่งเราก็รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาพยายามจะบอกแก่เราเนี่ย มันไม่ตรงกับคอนเซปต์หรือมันไม่ตรงกับความรู้สึกนึกคิดติดตรึกของตัวเราเราก็เลยรู้สึกอะไรไม่เห็นด้วยกับเขา เมื่อเราไม่เห็นด้วยกับเขาเราก็เลยพยายามจะวิพากษ์วิจารณ์เขาไปตามความพอใจของตัวเองเลยลืมดูไปว่าเจตนาที่แท้จริงของคนที่กำลังทำอยู่เขามีเจตนาอะไร ถ้าคนนั้นมีเจตนาไม่ดีจริง มีเจตนาประทุษร้ายจริง อันนี้แหละสมควรที่สุดต่อการที่เราจะต้องมองหรือพิจารณาตามความเป็นจริงวิพากษ์วิจารณ์ได้ว่าไอ้นี่มันมีเจตนาชั่วหยาบ แต่บางคนเขามีเจตนาดี แต่เรากลับลืมหรือมองข้ามเจตนาดีของเขาไปว่าไอ้สิ่งที่เขากำลังทำอยู่นั้นเขากำลังมีเจตนาดี หรือมีเจตนาเพื่อสังคมอย่างไร มีเจตนาเพื่อใครยังไง เราลืมไอ้ตัวเนี้ยไปตามหลักเหตุผลและหลักเกณฑ์ ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์จะฝากพวกเราไว้ สิ่งสำคัญที่สุดคือจะทำอะไรก็แล้วแต่ อยากให้ระลึกนึกถึงเจตนาของคนคนนั้นว่าเขาทำเพื่อเจตนาอะไร มีเจตจำนงเจตนาในการมุ่งหวังถึงสิ่งใดถึงใครเป็นตัวสำคัญ ดังนั้นเวลาเราจะวิพากษ์วิจารณ์อะไร กลับไปดูที่เจตนาเขาว่าเขามีเจตนาเรื่องอะไร หวังดีหรือหวังร้ายต่อสังคมที่กำลังเป็นอยู่ในปัจจุบัน แต่สุดท้ายแล้ว ถ้าสิ่งที่เขาทำอยู่ในปัจจุบันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของเรา เราจำเป็นต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเขาไหม ไม่จำเป็น ดังนั้นอะไรก็ตามที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราอย่าเข้าไปยุ่ง เราอาจจะจึงใช้คำชอบใช้คำพูดว่าอะไร อย่าเข้าไปสารแหนเรื่องชาวบ้าน อาจารย์เนี่ยติดคำว่าสารแหนมาก เพราะอะไรถึงชอบใช้คำนี้บ่อยๆ เพราะตัวอาจารย์เองก็เคยสารแหนเรื่องชาวบ้านบ่อยๆ จนที่สุดตัวเองอะไร มันเกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนต่อตัวเอง คนที่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน สุดท้ายเนี่ยมันจะนำมาสู่ความเดือดร้อนแก่ตนเอง และสุดท้ายแล้วการเดือดร้อนแก่ตนเองนั้น มันจะนำไปสู่การเดือดร้อนต่อคนอื่นด้วย ดังนั้นหน้าที่เราทุกคนคืออย่าสร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนให้กับตนเอง เมื่อเราไม่สร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนให้กับตนเอง เราอย่าไปสร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนให้กับผู้อื่นด้วย ไม่งั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยโทษภัยมันจะเกิดขึ้นกับใคร ตัวเราเอง ก่อนเราจะทำอะไรกลับมามองตัวเองเสมอว่าเหตุเพศภัยต่างๆเนี่ยมันจะเป็นเหตุปัจจัยที่เดินมาสู่ความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจของตัวเองไหม การที่เราไปวุ่นวายกับคนอื่น จะเป็นเหตุให้คนอื่นเนี่ยมาวุ่นวายกับเราไหม การที่เราไปด่าทอต่อว่าคนอื่น จะเป็นเหตุให้คนอื่นเนี่ยมาด่าทอต่อว่าเราไหม การที่เราไปฆ่าสัตว์ หรือการประทุษร้ายต่อบุคคลอื่น คนอื่นจะกลับมาฆ่าเราหรือประทุษร้ายต่อเราไหม การที่เราไปลักทรัพย์ จะมีคนเนี่ยมาดึงทรัพย์เราไป จะมีคนมาลักทรัพย์เราไป จะมีคนมาขโมยทรัพย์เราไปไหม การที่เราประพฤติผิดในกาม จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้คนเนี่ยมาเอาสามีภรรยาของเราไปเป็นของตัวเองไหม การที่เราพูดโกหกเนี่ยจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้คนเนี่ยมาพูดโกหกใส่เราไหม การที่เราดื่มสุราของมึนเมาเป็นเหตุให้เกิดความประมาท เป็นเหตุให้เกิดการขาดสตินำไปสู่ความประมาท จะเป็นเหตุให้เราเนี่ยพูดจาโกหกยุยงชาวบ้านแต่การพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อได้ไหม ดังนั้นการทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องกลับมาดูที่ตัวเราเองทุกครั้งว่าสิ่งที่เราทำสิ่งใดไว้ เราย่อมได้เป็นผู้รับผลของการกระทำนั้น